สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาติดตามรายงานข่าวในท้องถิ่นจังหวัดอำนาจเจริญกับรายการประวัติถนัดเลาะท่องเที่ยวทั่วไทยครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวที่ไหนครับเลาะมาที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งของจังหวัดอำนาจเจริญหรือกกต.ซึ่งได้จัดอบรมให้ความรู้กับสมาชิกในวันนี้นะครับผู้ที่เกี่ยวข้องโดยมีครับว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญครับก็ได้มาเป็นประธานก็ได้กล่าว ครับ ให้ความรู้หลายด้านกับผู้ที่เข้าอบรมก็ครับสร้างความประทับใจให้กับทุกท่าน ครับซึ่งท่านผู้ว่าก็ ครับเป็นกันเองครับ ถามได้ทุกเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้ง <laughs> ครับก็มีนายณวัฒน์บุญศรีผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งของจังหวัดอำนาจเจริญก็ได้กล่าวต้อนรับ ผู้ที่เข้าอบรมก็ให้ความรู้นะครับวันนี้ก็มีใครบ้างนะครับที่เข้าอบรมก็มีหลาย ท่านนะครับซึ่ง ในการอบรมครั้งนี้ก็จะ มีคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยระดับตำบลครับและก็สื่อมวลชนจังหวัดอำนาจเจริญและก็ครับ ดีเจประชาธิปไตยครับจำนวน 580 คนครับก็แบ่งเป็น4รุ่นระหว่างวันที่ 23 ถึงวันที่ 26 เมษายนครับท่านผู้ชมครับนี่ก็ครับก็ให้ความรู้ การ ได้มาซึ่งสวการลงประชามติครับนี่ก็สร้างความประทับใจให้กับทุกท่านที่ได้รับความรู้ใหม่ๆในการเลือกสวที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าไม่กี่วันนี้ก็วิทยากรก็ให้ความรู้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็สร้างความประทับใจให้กับทุกท่านก็ได้ถามไม่เข้าใจก็ถามครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือครับกกต.จังหวัดอำนาจเจริญก็ให้ความรู้ กับ ทุกท่าน